I never give up.
JC Mcommerce ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราทำออนไลน์เป็น JC Mcommerce ฟีเจอร์ที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเป็น multi-function มีหลายรายการ เช่น พออยู่หน้าจอเนี่ยคลิกที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีวิดีโอขึ้นมาเลย ถึงการ training หรือการทำประชาสัมพันธ์อื่น ๆ ใด ๆ แสดงว่าเราทำ e-learning ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถรู้จักเราโดยผ่านแอปพลิเคชันฉะนั้นจะมีทุกฟังก์ชัน หรืออยากจะไปดูวิดีโออย่างอื่น ก็มีวิดีโอมากมายเลยที่เป็นหมวดเช่น มี Activity มี Product มี Business Model มี Training คลิกเข้าไปเนี่ยอย่าง Product เนี่ยก็มีย้อนปีไปเลยว่าจะปีไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับดูได้เลยนะครับ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเรามีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะครับโปรโมชั่นอยากจะดูสินค้าอยากซื้อสินค้าก็ขึ้นโชว์เลย ลูกค้าใช้แล้วอยากจะแชร์เข้าไปเนี่ยก็จะมีเลยว่ามีรายละเอียดสินค้าอะไร แล้วก็ให้ดาวด้วยสมมติอยากจะติ๊ก4ดาวดาวมาเลย แชร์ไปให้คนอื่นได้ แล้วก็ให้เรตติ้งได้นะครับเราอยากจะซื้อเราสั่งซื้อก็เข้าตะกร้าได้เลยพอสั่งไปดูตะกร้าเมื่อกี้สั่งซื้อสินค้าในตะกร้านะครับมาละสั่งซื้อผงซักฟอกไป1ซอง กด next อยากซื้ออะไร รับสินค้าเองเข้าแผนไหนมีหมดเลย ตัดบัตรเครดิตตัด e-wallet ทำได้เลย อันนี้เป็นระบบ POS ได้ด้วยนะครับก็คือสั่งซื้อเลย จะไปรับสินค้าที่ไหนก็เลือกสาขาได้เลย สั่งซื้อผ่านมือถือไปรับที่บ้าน ให้ส่งที่บ้านรับที่สาขาสาขาไหนก็ได้ หรือว่าอยากจะซื้อสินค้าขี้เกียจมา add ก็หยิบสินค้าขึ้นมาคลิกเข้าไปก็ยิงบาร์โค้ดก็สามารถซื้อผ่านบาร์โค้ดได้เลย อย่างเงี้ยยิงได้เลย อยากจะรู้ว่าสาขาเราหน้าตาเป็นยังไง ก็เข้าไปดูสาขาในระบบของเราเลย มีสาขาเห็นของจริง ซึ่งเราก็เอาสาขาจริงมาโชว์ให้เห็น ก็เข้าไปดูหน้าตาเป็นยังไงอะไร เข้าไปดูได้เลย เห็นไหมครับ นี่คือดู 360 องศาเลยสภาพแวดล้อม นี่สาขาพิษณุโลก อยากจะดูก็คลิกเข้าไป ก็เข้าสาขาไปเลยเข้าประตู เข้าไปในห้าง เข้าไปดู shelf อยากจะหยิบสินค้าอ้าวติ๊กสินค้า สินค้าก็ขึ้นมาเลย ดูโยงเหิง shelf แรกเลยเห็นไหมครับ อยากจะดูสินค้าดูเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปดู ก็ดูสินค้าเลยว่ามีสินค้าอะไรบ้างหมวดไหน นี่คือถ่ายจากสถานที่จริง ถ้าถามว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเข้าลิงก์เว็บไซต์บริษัทดูประกาศ ดูสาขาอย่างดูสาขาว่าอยู่ที่ไหนบ้าง ให้ที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือสาขาที่เรามีอยู่ทั้ง iMart M Shop และของบริษัทเองนะครับ อยากจะไปสาขาไหนใกล้ๆ ติ๊กปุ๊บจันทบุรีก็มีเบอร์โทรติดต่อ พาไปหน่อยซิก็มี navigation จากตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ยบอกเส้นทางเสร็จพาไปเลยนะครับ บอกเลยว่ากี่ชั่วโมงจะไปนี่เส้นทางจะไปไหนทางรถทางอะไร ก็ไปได้เลย มีสมัครสมาชิก สั่งซื้อดูโปรโมชั่นข่าวสาร ดูวิดีโอ เรียนรู้มีหมด ล่าสุดฟังก์ชันที่คิดว่าในอนาคตอันใกล้จะออกมาก็คือเรื่องของ Health Scan กับ Ability Screening เวลาที่เราได้ผู้นำมาเนี่ยหรือได้ผู้มุ่งหวังมาเนี่ยอาจจะให้ลูกค้าตอบคำถาม เหมือนโปรแกรมที่ถามว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง MBTI test อย่างนี้นะเราก็ทำแบบเดียวกัน แต่เราก็จะเป็นคำถามของเราว่าเขาเหมาะจะมาเป็นใคร จะเป็นแค่ผู้บริโภคหรือเป็นนักขาย หรือเป็นนักสร้างองค์กร หรืออย่างเป็นผู้นำก็มีชุดคำถามถามไป ต่อไปอาจจะใช้เรื่องศาสตร์ของใบหน้าศาสตร์ดู 3D ดูว่าลักษณะอย่างเงี้ยโงเ่เฮงอย่างงี้น่าจะทำอะไร แล้วก็ดูไปถึงศาสตร์ลายมือศาสตร์วันเดือนปีเกิดใส่เข้าไปมันก็จะน่าทำนายได้แหละนะครับดูความถนัดดูความชำนาญในเดียวกันมันก็มีเรื่องของสุขภาพด้วยถามนู่นนั่นนี่ก็จะบอกว่ามีความเสี่ยงจะเป็น NCD ไหมถ้าเขามีความเสี่ยงเขาน่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไร ที่จะต้องไม่เสี่ยง ถามว่ารูปแบบที่เราทำเนี่ยเพื่ออะไรก็หวังว่าออนไลน์ของเรานี่ก็จะเป็นการตอบโจทย์เรื่องของการทำ forecasting การเป็น POS การทำ e-learning การทำ delivery tracking การดู live TV ของผู้นำการเช็คข้อมูล status ว่าคุณมีพฤติกรรมอะไรที่ผ่านมาสำเร็จไม่สำเร็จเพราะอะไร มีการดูระบบทำ Big Data ว่าเขา progress เพราะอะไร ไม่ progress เพราะอะไร ถามว่าครบไหมก็ครบ ครบตรงที่ว่า ทำเรื่องของ check up เรื่องของ Business Status ได้ด้วย เราก็จะทำใส่เข้าไป อันนี้ก็คือเป็นระบบ M-commerce ที่เรามี และเราเชื่อว่าจะตอบโจทย์ความต้องการที่ผู้ใช้ต้องการจริงๆ